มาวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการถอดฟิล์มกล้อง PENTAX SUPER A นะครับ
Is thinking about you,
ว่ามันถอดกันยังไง เวลาเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยเขาถอดฟิล์มกันยังไง
doing well.
ครับสังเกตนะครับ มันจะมีเดือย
Don't know where you are,
ใต้กล้องฟิล์มนะครับ มันจะมีเดือยหนึ่งเราก็กดลงไป
'cause you're not here.
กดลงไปให้มันสุดเลยนะ
It's been way too long.
ทีนี้เราก็ มันจะมีไอ้ที่หมุนๆเนี่ยฮะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา
If I could lay down beside you,
เรียกว่าอะไรนะ หมุนไปหมุนมันจะมีลูกศรอยู่นะ
I would, I would.
ครับ ลูกศรหมุนไปข้างหน้านะ
When nothing really matters,
แล้วก็หมุนตามลูกศรลงไปเลยนะครับ
that's all I wanna do.
หมุนไปหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆฮะหมุน ไปจนกว่ามันจะ
I hope that you are safe and
รู้สึกว่ามันเริ่ม
that I will see you soon.
เบามือแล้ว หมุนไป หมุนไปนะครับหมุน
If I could lay down beside you,
ไป หมุนไป จนมัน
I would, I would, I would,
เบามือครับ เนี่ยเนี่ยมันคือมันเริ่มจะเบานิดนึงแล้ว แล้วก็หมุนไปนิดนึง
I would. We talk on the phone
อ่าอันนี้คือเบา แล้วนะครับเริ่มเบาแล้ว
every night. Love to hear your voice, not sleeping well.
เบาเสร็จ ยก
And I know that you're right, but you should know it.
ฝา ฝา ปิดขึ้นมานะฮะ แล้วก็เอาฟิล์มออกมาแค่นี้ครับง่ายๆครับ
You've been gone for way too long now.
วางไว้ทีนี้เราก็เอาไป ใส่
If I could lay down beside you,
ใส่กลักมันไว้นะครับรอเอาไปล้าง
I would, I would.
นี้ก็จะเป็นห้องฟิล์มที่ว่างๆแล้วนะ
When nothing really matters,
ครับ ไม่มี ฟิล์มแล้ว
that's all I wanna do.
ก็ระวังฝุ่นนะครับ ที่ทุบนี่ไม่ใช่ อะไรนะครับ
I hope that you are safe and
ให้มันเสียงดังเฉย
that I will see you soon.
อันนี้เราก็ตรวจเช็ค นะครับ เพราะว่า
If I could lay down beside you, I would, I would.
ฟิล์มตัวนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะ ครับ กล้องตัวนี้ แทบไม่ได้จับนะครับ วันนี้ว่างๆว่าจะเอาฟิล์มไปล้างดูนะ ครับ
Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
อันนี้เช็ค ชัตเตอร์นะครับ ว่าจะเช็คชัตเตอร์ดู ครับว่า
And even if you're gone, I will remember.
อ่า speed ชัตเตอร์เนี่ยมันยังใช้ได้ปกติหรือเปล่านะ
You're all I know, what I need, and that ain't changing.
ครับ อันนี้ก็จะลองว่า speed ชัตเตอร์ช้าลงมาครับช้าลงมาช้าลง มาเรื่อยๆนะครับ
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
โอเคครับแสดงว่า ใช้ได้ ปกตินะครับ แต่ ว่ากล้องของผมที่ใช้อยู่เนี่ย
I hope that you are safe and that I will see you soon.
มันทำงานเต็มระบบนะครับแต่ ว่า
If I could lay down beside you,
ตัวรับฟิล์มเนี่ยมันจะเสียแล้วนะครับ
I would, I would.
ผมก็จะใช้วิธีในการถ่ายไป เรื่อยๆครับ
If I could lay down beside you,
จนกว่า มันจะ
I would, I would.
ขึ้นฟิล์มไม่ได้นะครับ อันนี้คือรู้แล้วว่า
When nothing really matters, that's all I wanna do.
ว่าฟิล์มมันหมดแล้วนะครับ ฟิล์มม้วนนี้ก็ประมาณ
I hope that you are safe and
เกือบปีนะครับที่ ถ่ายมาม้วนนี้
that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would,
โอเคใช้ได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาด
I would,
หน้าเลนส์ทำความสะอาด ช่องส่องนะครับทีนี้ก็จะเอาไปเก็บ
I would.
แล้วข้างหลังนี้วิธีการปิดนะครับอันนี้จะปิดยากหน่อยเพราะว่า ไม่ได้จับเลยสงสัยฝุ่นเกาะนะครับ ยากนิดนึง ต้องใช้เล็บจิกเข้าไปนะมันจะไม่เหมือนกล้องยี่ห้ออื่นนะครับ ใช้เล็บจิกเข้าไป นี่ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับครับ